พระวจาวันนี้นั้นตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกาบทที่1ข้อที่57ถึงข้อที่66และข้อที่80สมโภชการบังเกิดของนักบุญยอห์นผู้ทำพิธีล้าง ความว่า เมื่อครบกำหนดคลอดนางเอลิซาเบธให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่งเพื่อนบ้านและบรรดาญาติรู้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงแสดงพระกรุณายิ่งใหญ่ต่อนางจึงมาร่วมยินดีกับนาง เมื่อเด็กเกิดได้8 วันเพื่อนบ้านและญาติพี่น้องมาทำพิธีสุนัตให้เขาต้องการเด็กว่าสคาริยาตามชื่อบิดา แต่มารดาของเด็กค้านว่าไม่ได้เขาจะต้องชื่อยอคนเหล่านั้นจึงพูดกับนางว่าท่านไม่มีญาติคนใดมีชื่อนี้ เขาเหล่านั้นจึงส่งสัญญาณถามบิดาของเด็กว่าต้องการให้บุตรชื่ออะไรสคาริยาขอกระดานแผ่นหนึ่งแล้วเขียนว่าเขาชื่อยอทุกคนต่างประหลาดใจทันใดนั้นสคาริยาก็กลับพูดได้อีกเขาจึงกล่าวถวายพระพรพระเจ้า เพื่อนบ้านทุกคนต่างรู้สึกกลัวและเรื่องทั้งหมดนี้ได้เล่าลือกันไปทั่วแถบภูเขาของแคว้นยูเดียทุกคนที่ได้ยินเรื่องนี้ต่างก็แปลกใจและถามกันว่าแล้วเด็กคนนี้จะเป็นอะไร เพราะพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่กับเขา เด็กนั้นเจริญเติบโตขึ้นจิตใจของเขาเข้มแข็งขึ้นด้วยเขาอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารจนถึงวันที่เขาแสดงตนแก่ประชากู อิสราเอล พระวาจาของพระเจ้าขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด พระประกาศของพระเจ้าขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด เขาเหล่านั้นจึงส่งสัญญาณถามบิดาของเด็กว่า เขาเหล่านั้นจึงส่งสัญญาณถามบิดาของเด็กว่าทุกคนตะลางว่า คำเคินนา พระวาจาของพระเจ้าขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด พระวาจาของพระเจ้า ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด